ครับก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับวันนี้นะครับหลายคนที่ถามกันมานะครับว่าเราไพโอเนียเอ็มพายเล่นชะโดไหวไหมนะครับ เล่นไหวนะครับดวนวันนี้ผมไม่ได้ออกตกชะโดนะเดี๋ยวมางัดกับปลาสวายบอให้ดูบอชะอำฟิชชิ่งนะกับรอกไพโอเนียแพนกวิน ที่นานาถามนะครับเดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์ให้ดูเลยว่าพลังเบรกจะเล่นปลาสวายไหวไหมทนแรงกระชากไหวไหมกับปลาใหญ่ๆนะครับ กับคันไพโอเนียอีโมชั่นนะครับ ถ่ายไก่ ถ่ายไก่ สำหรับนาที่ถามกันครับว่า ขันอีโมชั่นนะครับงัดปลาบอได้ไหมดูนะครับ กับรอกไพโอเนียเอ็มพายนะพลังเบรกครับ เดี๋ยวมาดูไซส์ปลา นี่ครับงัดไหวไหมครับชะโดงัดไหวไหมดูครับ นี่ฮะ ดูครับเบรกนึบ
<laughs>
คันราคาหลักร้อยนะครับ คันแค่ราคา650 บาทครับกับรอกราคาพันต้นๆ ดูนะครับ ที่ถามกันเข้ามานะครับปลาสวายไหมไหวไหม ดูเข้าข้างตัวเลยพูดกันนะ ดู นี่ครับ อยู่นะครับพลังเบรกอยู่แบบสบายๆนะครับปลาชะโดไม่ต้องพูดถึงครับผมปั๊มปลาวอให้ดูนะครับจริงๆไม่แนะนำนะครับให้เอามาเล่นกับปลาบอนะอันนี้ test พลังเบรกกับ action คันให้ดูนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสินค้าตัวนี้มีขายนะครับราคา 1,500 บาทส่งฟรีแถมสาย PE อีก1ม้วนนะครับ inbox เข้าฟาร์มผมมาได้เลยไปฝากติดตามตัวต่อไป ครับ ตอบกับนานานะครับที่ถามกันว่ารอกไพโอเนียเอ็มพายงัดปลา ชะโดได้ไหมผมมางัดปลาบอชะอำให้ดูครับกับปลาสวายไซส์3 4 5ครับนี่ครับบวก คันราคาแค่650มาดูนะ ผ้าเบรกนึบๆเลยนี่ ปิดให้แน่น อัดได้ไหมมาดูกัน ไหวไหมนะ อัดชะโดไหวไหมครับ อัดชะโดไหวไหมครับ อัดไหวไหมครับชะโดเนี่ย ไหวไหมครับ อย่างนี้เลยเนาะ แต่บอกก่อนนะครับไม่แนะนำนะครับเล่นผิดประเภทแบบผม นี่ผมเอามา test ให้ดูนะครับสำหรับหน้าที่ถามว่า รอกแอมพายงัดชะโดไหวไหมดูนะ บวกครับ บวก คันราคาแค่650ครับ บวกครับ อุ้ย
คือเอาตัวเดียวเราเหรอ
ฮะ
ตัวเดียว
ถ้าเข้าสายพี่จะขาดไหมสายพี่สายผ้า สายพี่
คนละตัว
มินอยู่ใต้
ตัวนั้นตัวนั้น
มินอยู่ใต้ บอลตักปลาที
อุ้ย
เดี๋ยวไปดูสายปลาครับ มาเอาหัวกล้องเข้ามาหน่อย นี่ครับ ปลาสวายไซส์เนี้ย กับรอก Pioneer Empire ครับคัน Emotion นะครับราคา650 บาทเอง สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้สนใจ inbox เฟซมาเลย ราคา 1,500 บาท ส่งฟรีแถมสายหนึ่งม้วนครับ นี่ไหวไหมครับปลาชะโดสบายๆถ้าเห็นปลาสวายขนาดนี้ครับ เราติดตามมันด้วยครับ ไป
กดจิ๊กต่อตอนนี้กดตรงนี้กดจิ๊กจิ๊ก